เสร็จผมแน่ อย่างเงี้ยขึ้นห้างผมเลยอาจารย์นี่เด้ ขายให้เรียบ
มันข้าวแตน
ราคาเจ็ดสิบสอง ข้าวแต่น้ำแตงโม นี่เลยอาจารย์ ความรวยของผม มันเยือนแล้ว
อืม
นี่นี่นี่ นี่แบบจุกแบบจุกแบบจุก นี่เว้ยแบบจุก
มีเหรอ
เออ
ชีสป่ะ
สามเก้าเองเว้ย
ชีสป่ะ
ไอ้โปรตีนไงชิปชิปอะ
ไหนดูวะไหนดูหน้าด้านหน้า
อืม
ซอยโปรตีน
แบบจุกอะแบบจุกอะ
โปรตีนกระจก โปรตีนถั่วเหลืองกรอบ เออเฮ้ยใช่เว้ย
รวยไหมอย่างเงี้ยรวยไหมอาจารย์เข้าเข้าบริษัทคอมมอนเลย
เฮ้ย โอ้ยมันทำกวงเลยนี่หว่า เนี่ยมันทำกวงเลยเนี่ย เนี่ยไม่ติดฟันเนี่ย
หืม
กวงดีเนี่ยไม่ติดฟันอย่างเงี้ย
ลองไหมสามเก้าเอง
กรอบเลย
แม่น่าลองที่หายเว้ย
นะ
โอ้ยรสอันนี้รสน้ำพริกเผากุ้งเว้ยไม่ใช่เจว่ะ อันนี้รสน้ำพริกเผากุ้งเว้ย อันนี้อะไรวะรสอะไรวะ นี่รสคลาสสิกเหรอ
ใส่กุ้งใส่กุ้ง ชีสชีสใส่กุ้ง ใส่กุ้งแล้วนะ
ของจุกมันขายเท่าไหร่วะเนี่ย ของกุกสองจุกร้อยกรัมหรือสองร้อยกรัมขายร้อยยี่สิบอะ
โอ้เยอะกว่านี้ ไอ้นี่มัน
เบาอะ
เบาหยองเลย นี่แค่สิบสิบยี่สิบกรัมนะ
อันนี้หนึ่งแถมหนึ่งเว้ย อันนี้ที่แบบอย่างพี่กินอะ ที่แบบพระกินอะ
อ๋อพริกอ่ะพริกอ่ะ
เออ
เออเว้ย
โอ้ยนี่รสไข่เค็มเว้ย
เนี่ยอร่อย อันนี้อร่อย เออนี่อร่อย
ของพี่จุกอะถ้าใส่แบบเนี้ยเกิดอะไรขึ้น
อืม แพ็กเกจเหรอ
เราส่งเออเราจะส่งขายได้เลยไงเข้าบริษัทได้เลยไง เนี่ยตอนเนี้ยผมกำลังคิดแบบเนี้ยแต่พี่จุกอะเขายังไม่มีโรงงานที่ผลิตใส่ถุงแบบนี้ไง เพราะว่ามันมันมันต้องแบบ
เขาใสมันก็ดีอะมันเห็นของ
มันได้อะแต่ว่า
แต่นี่มันมันทึบไง แต่ว่ามันเห็นของไง ใสมันดีมันเห็น
อันนั้นมันมาลำทับกันแล้วมันจะนั่นแต่อันนี้จานเข้าใจว่ามันพองลมเนี่ยมันทับกันมันไม่แบน
โอ้เบลเลอร์เลยนี่เท่าไหร่วะเนี่ย
จานเอส โอ้ยนี่สามร้อยสี่ห้าดิ
มันเยอะไง
นี่แพ็กเกจ นี่แพ็กเกจอย่างนี้กินไหวอะเนี่ย
โอ้โห เรากินเป็นปีไง
อือหือกินเป็นปี
ตั้งใจกินอ่ะเออ
โอ้โหแล้วมันไม่เสียหมดวะเนี่ย
ไม่เสียค่อยๆหยิบ ทีละชิ้นทีละทีละแพ็ค
แต่มันมีทั้งหมด โอ้กี่ชิ้นวะเนี่ยกินกันกินกี่
เนี่ยซื้อซื้อห้าแพ็คแถมหนึ่งแพ็คอย่างเงี้ยเป็นหกแพ็ค
กินกันขี้แตกเลยเนี่ย
เขาแถมแล้วแถมหนึ่งแพ็ค
อืม กินกันขี้แตกเลยเนี่ย
ขี้แตกขี้แตน
อืม นี่อะไรเฮ้ยอันนี้มะม่วงไว้จานเอส นี่ มะม่วง อย่างเงี้ยดีนะเยลลี่มะม่วง
เกตสามฟรีฟรีเท่าไหร่อะฟรีหนึ่ง
เออวันนี้มาเจอตรงนี้เข้าตาด้วยจานเอสมีให้ดูเยอะเว้ย อืม
นี่ทุเรียนทุเรียน
อ๋อนี่เจ้าสัว
กินทุเรียน กินทุเรียน
อืม โอ้โห พอมันขึ้นห้างนะจานเอสเด้อ ราคามหาโหดเลยเว้ย นี่ไง สิบสอง
เออ อ้าวนี่แค่ยี่สิบเอง
เออ
คนละครึ่งเลย
เอาไหม
ไม่เอาอ่ะอืม
ของผมมาจานหมดแล้วแต่จานสั่งมาไม่ทันหรอก
ยี่สิบ
ของพวกนี้ของผมเอามามันรู้สึกจะมันมันจะมีเหลืออยู่นะแต่ว่า ไม่ ไม่ได้เก็บไว้ให้ตอนนี้ขึ้นมายี่สิบห้าแล้วนะของผมอะ
อ๋อ เหรอ
เพราะว่ามันถุงใหญ่กว่าเดิม ถุงใหญ่กว่าเดิมกินได้นานไง โอเฟสเกส สามเจ็ดเก้า นี่ส่งเมืองส่งเมืองนอกเลยเนี่ยส่งอเมริกาเลย
สามร้อยเหรอ อ๋อมะขามไหม
เนี่ยส่ง eBay เลยทำไมไม่ทำเนี่ยส่ง eBay กี่เหรียญ
มันจะกินกันเหรอฝรั่งต้องดู
อาจารย์ถ่ายรูปไปอย่างเดียวไม่ต้องเอาของไปแล้วนั่นแล้วก็มาซื้อ
อ๋อ
นี่นะอย่างเงี้ยเนี่ยยืนถ่ายเข้าไปเนี่ยแป๊กเนี่ย
แพ็คเนี่ยนะ
เออเนี่ยเออแป๊ก
แพ็ค <laughs>
อืม
มืออาชีพนะเขาแป๊กเงี้ยแล้วมันมันทำนี้เสร็จเลยออกเลย
อืม
แต่เรามันมันทำในมือถือไม่เป็นไง
อืม
แต่มืออาชีพมันตัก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 ในนี้เลยแล้วออกไปเลย
เนี่ย อย่างเงี้ยของเนี้ยมันส่งออกระดับโลกเนี้ย
แล้วพอมันขายนะมันก็หยิบในนี้ส่งเลย
ใช่
เออ
ของมันทำส่งระดับโลก
ไม่มืออาชีพนะมันตักตักในนี้จบเลยนะ
อืม
คือ listing นี้ออกไปเลยนะ
เนี่ยฝรั่งชอบเลยจะกินเนี่ยโหไทยไทยแลนด์
ชอบอ่ะ
ชอบเลย อืมเป็นไง
ดิกพูดนี่น่าคิดเว้ยน่าคิดเว้ย
มาผมซื้อให้ ผมซื้อให้
ดิกพูดนี่น่าคิดเว้ยไอคนเก่งเนี่ยมันติ๊กติ๊กติ๊กนี่ listing ออกไปเลย
ตักเดียว เนี่ยทุเรียนน่ะทำไมไม่เอาทุเรียนไปเนี่ยตักเดียวเท่านั้นน่ะเวลามันจะสั่งแล้วเราก็มาเอา
อืม พอ listing เรามันติดติดลมบนไปแล้วไงใช่ป่ะ
แต่ถ้าจะเอาภาพพวกเนี้ย
ไอพวกนี้มันมันมันเหมือนกับพลอยไปด้วยพลอย
ไม่พอดีเสร็จแล้วนะพอเราขายได้ปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ไปเอาต้นทำต้นทำต้นทางเลย
พลอยไป อืม
แต่ตอนเนี้ยคือเราลอง
เอาในนี้ก่อน
อันนี้ก่อน
ก็ลอง item ไปก่อน
เออลองลองขึ้นไปก่อนไง ก็ส่งพลอยยังส่งได้แล้วส่งของพวกนี้ส่งไม่ได้เหรอ
ส่งได้แต่ยังไม่ยังไม่เคยเข้า
พลอยมัน
listing ไปไง มันต้องเขียนนี่ให้เป็นด้วยนะ
แล้วมันไม่แน่นะมันไม่ใช่คนมันไม่ใช่คนอเมริกากินนะดีๆคนพักที่อยู่ต่างประเทศอ่ะ
แล้วเขียนได้ที่
คนไทยอ่ะ มันก็ต้องมีแบบเอ้ยจับพลัดจับผลูมาเปิดมาดูมั่งเอาว่าอะไรนะหรือฝรั่งมันอยากจะลองก็ได้ เนี่ยมันก็มีภาษาอังกฤษเนี่ย
สองร้อยสิบเก้านี้ถือว่าสิบเหรียญ
อืม
สิบเหรียญสามร้อยห้าสิบ
ของขึ้นห้าง แล้วเราเขียนได้ว่าของขึ้นห้าง
เราขายแค่สิบสิบห้าเหรียญก็พอ
ของคัดเกรดของคัดเกรด
เดี๋ยวนี้มันสิบเหรียญมันสามร้อยห้าสิบใช่ไหมสิบเหรียญเราก็กำไรแล้ว ใส่ไปสิบเหรียญนะ เราเขียนสิบสองเหรียญก็พอก็ได้กำไรอีกหกสิบบาท
แต่หมูหยองไม่อยากกินขายขายเพราะกินเจแล้วไม่อยากขายหมูเลย เนาะ ว่าไหม อย่างเงี้ย
เออ พูดแล้วน่าคิดเว้ย
สามสี่ห้าอย่างเงี้ยน่าขายยิ่งหายเลย
น่าคิดน่าคิด
น่าไปขายต่างประเทศยิ่งหายเลย
อืม
เนี่ยดูในทองอำไพอย่างเงี้ย Product of Thailand อ่ะ
ฝีมือ แม่ฝีมือเรามันไม่
ไม่จำเป็นภาพพวกนี้มันอยู่ในเน็ตหมด
กระจ่างนะ อืม
แต่ว่าของอาจารย์ไม่รู้จะไปเอาที่ไหนคือเราลองตลาดเราเอาตรงนี้ก่อน
ในตรงนี้ก่อน
แต่ว่า
ไอ้ราคานี้เราได้กำไรแล้ว ถ้าเขาซื้ออ่ะ
ใช่เหรอ
เพราะนี่มันแค่ สิบเหรียญสิบเหรียญก็สามร้อยห้าสิบนี่แค่สิบเหรียญเองนะต้นทุนอ่ะ
อืม
เราเราเพิ่มไปสิบห้าเหรียญก็พอจบ
อ๋อ
ได้กำไร ห้าเหรียญ นี่มันราคาแค่สิบเหรียญเองนะ
อ๋อ อ๋อ
สิบเหรียญสามร้อยห้าสิบ
อืม แต่ถ้าอาจารย์จะไปซื้อนะถ้าไปซื้อกับไอ้ทางต้นทางอาจารย์ซื้อไม่ได้นะถุงนี้ไม่ขายนะ
อืม
เพราะมันขายยกล็อตย้ายรถเป็นแบบส่งห้าง
อันนี้คือเราซื้อมาขายไปแบบไม่รู้จะซื้อเมื่อไหร่ไง
ใช่ถ้าถ้าอย่างถ้าเราขายเยอะๆถึงจะติดต่อมันสมมติอาจารย์ขายเป็นเป็นอะไรเป็นโลโลอะไรเงี้ยนะได้สมมติเริ่มขายดีเงี้ยแต่คนกินกันเรื่อยๆอะ
ยกยกอันนี้ไป อืม ถ้านานๆขายทีก็ยกพวกนี้ไปแล้วกัน
เพราะว่าเราจะไปซื้อแบบเป็นแพ็กเกจเป็นถุงๆเนี่ยเราก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน
เป็นแพ็คๆไป
นี่แต่มันเป็นชิ้นเลยนะ นี่มันหั่นเป็นชิ้นเลยนะแล้วมันอบแห้ง เห็นป่ะ นี่ของอะไรของแม่อะไรมันเนี่ย ของอัมภัยแล้วนี่มาจากลำปางนะเลยสังเกตนะนี่ก็ลำปางนี่นี่ นี่ ลำปางทั้งเลย
โอ้ยพวกนี้ชุดเหนือหมด เหนือเหนือชอบ
อืม
แมงโก้ เก้าแล้วเว้ยเก้านาทีแล้ว
พอละพอละ
เหลืออีกสักหนึ่งนาทีจบ จบการสนทนา
นี่ นี่อาจารย์มันพอกับที่ผมขายเลยนะน้ำหนักอะไรเนี่ยแต่มันเจ็ดสิบห้าของผมมันแค่สามสิบห้าเอง แล้วมันเจ้าเดียวกันเลยอ่ะ รสชาติอร่อยเนี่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 ยเจ้าเนี่ยอร่อยเจ้าเดียวกันเลยอ่ะ
ไม่ที่ขายอยู่อ่ะ
เออเจ้าเดียวกันเลยแต่ว่า แต่ปริมาณน้ำหนักอันนี้มันมันเหมือนมันจะมากกว่าจริงๆก็ต่างกันไม่มากครับผมขายสามห้ามันขายเจ็ดสองแต่มันลงห้าแต่มันติดตรงนี้เลยไง แต่มัน
อ๋อนี่นี่ขายอยู่ป่ะ
ขายอยู่แต่มันไม่ใช่ทรงนี้ มันทรงนี้ ทรงกลมๆแบบแบบเมื่อกี้
แผ่นๆนะ
เออเป็นแผ่นกลมๆ
สิบนาทีแล้ว